สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดงนะคะ เรามาดู เราปลูกน้อยหน่าแซมผักหวานเนาะ เราก็มาดูกันนะคะ ว่าวันนี้มันยังเหลือเยอะอยู่บ่ น้อยหน่าหนังบ้านเรานะคะ มันยังเหลือเยอะอยู่บ่เนาะ มันก็เป็นมุ่งเป็นแมงนี่ก็แตกคืบแล้วนี่นะคะ คงจะตึงแล้ว มันถึงได้แตก ขึ้นไปเอาจนต้นมันลิเนาะ มันตอนนั้นนะคะ มันดกเกินเนาะ ต้นเล็กๆขนาดนี้นะคะ แต่ดกดก เอาไปกินหลายครั้งแล้วเนาะ ไปกินหลายครั้งหลายรอบแล้ว มันดกเกิน มันก็เลยหัก มาดูฝั่งทางนี้กันบ้างนะคะ โอ้ เหลือเยอะอยู่ เหลือเยอะอยู่ แต่ก็ลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ โอ้ อันนี้ก็ทั้งแตกทั้งแหงแล้ว นี่ก็คงจะได้แล้วล่ะนี่เนาะ แตกละแหงออกแล้ว ตึงแล้ว ตึงแล้ว เยอะอยู่ ก็จะเก็บเอาเนาะ เก็บเอาน้อยหน่าก่อน เพราะว่ามันคงจะได้แล้วเท่านี้เนาะ ตามันจะแตกแล้วนะคะ จะแตกแล้วเหมือนกับนี่แหละ เราก็จะเอาเนาะ ปิด เก็บเอาไป มันก็คงจะใกล้สุกแล้วล่ะ นี่นะคะ ปลูกไว้กับแซมกับสวนผักหวาน มันมีกี่ต้นเนาะ น้อยหน่า เก็บเอาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเราไปหาดูอีก ปลูกแซม แซมผักหวานนะคะ ต้นน้อยหน่าหนัง อันนี้จะเป็นทั้งน้อยหน่าแล้วก็ลำไย น้อยหน่าแล้วก็ลำไยนะคะ โอ้ ต้นนี้มีแต่แมลงกินหมดแล้ว แมลงกินหมดแล้วบอ แมง แมง แมงกินหมดแล้ว สุกหรือยังอันนี้ก็แตกแล้วนะคะต้องเก็บเอา ไปบ่มแล้ว แตกแล้วแตกแล้ว ก็ถ้ามันสุกมันก็จะแตกแบบนี้นะคะนี่ น้อยหนาหนัง ลูกโน้นเนาะมันสูงลูกโน้นก็สูง เราไปเก็บต้นอื่นต่อ น้อยหนาแล้วก็ปลูกไว้ แบบนี้แหละ โยงเข้าไปหากัน สูงสูงเนาะ ต้นนี้ไม่ใช่น้อยหนานะคะจะเป็นลำไย ต้นน้อยหนาต้นลำไยปลูกไว้ได้เลยนะคะของที่ มันไม่ใช่ผมแบบสะเดานะคะถ้าเป็นสะเดานะคะปลูกไว้กับต้นผักหวานไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นน้อยหนาเป็นอะไรนี่พอได้อยู่นี่ สุกหรือยังน้อหน่อย นี่ก็แตกแล้วบ่เนี่ย เห็นแต่ลำ น้อยหนาทั้งนั้นเลยโอ้ต้นนั้นก็แตกแล้ว นี่ยังไม่ตึงเท่าไหร่ ข้างบนลงมาโน่น ไม่ได้มาเอาก็แตก เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้ก่อนเด้อ อันนี้เจ้ก็จะเอาก่อน เก็บเอาไป บ่มก่อน เนาะ ว่ามันจะสุกแล้วล่ะ ได้อยู่เยอะอยู่ ขึ้นเอาก่อนบ่ ขึ้นเอาต้นน้อยหนาก่อนเด้อ ไม่ขึ้นเอาก็ไม่ถึง ตรงไหนตรงไหน มองไม่เห็นอยู่ข้างนี้นะจะมาเอาข้างนี้ดีกว่า ยังไม่สุก ยังบ่สุกเอา แถวแถวมันสุกดีกว่า นี่ก็ยังนี่ก็ยัง ต้นนี้ล่ะ ขนาดก็พอแล้วเนาะ ไปใส่ตรงไหนเนาะ ไม่ได้เอากระตามา เอาไปใส่ตะกร้า ตรงนู้นเนาะ แตกหมดแล้วนะคะ แตกเคิบหมดแล้วนี่นะคะ น้อยหน่าหนังบ้านเรา ไม่มาก็แตกเนาะ แตกเคิบแบบนี้แหละ โอ้ ยังเหลือเยอะอยู่ เอาไว้ให้มันแก่อีกหน่อยค่อยมาเอานะคะ ไป เราไปดูต้นอื่นต่อ ต้นอื่นต่อนะคะ ยังเหลือเยอะอยู่ ต้นผักหวาน ต้นปลูกใส่ได้นะคะ แบบผักหวานนี่จะปลูกใส่ลำไย น้อยหน่า นี่เนาะได้อยู่ เพราะว่ามันไม่ใช่ผักสะเดา ถ้าสะเดานะคะ ไม่นิยมให้ปลูกใส่ผักหวานเนาะ กลัวมันจะขม เพราะว่าผักหวานกับสะเดา ก็มีบ้านอยู่นะคะ มีบ้านออกมาเรื่อยๆนะคะ อยู่ตรงนี้ก็เป็นที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมาปลูกบ้านที่นี่กัน ตรงนี้ก็ยังเป็นของแม่เจ้ยอยู่ โอ้ นี่นะคะ มันสำปะหลัง สวยงามอยู่ ตรงนั้นก็จะเป็นภูตากมองนะคะ บ้านเราก็มีหมู่บ้านอยู่ตรงกลาง ภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ นู่น มองไปทางไหนก็มีแต่ภูเขา เหมาะสำหรับกับคนที่อยากจะเงียบสงบเนาะ เงียบสงบวังเวงก็มาอยู่แถวๆนี้แหละ มีแต่ป่า มีแต่เขา มองไปทางไหนก็มีแต่ป่าเขา โอ้ ก็สบาย สะดวกสบาย มันก็ไม่ได้น่ากลัวเนาะ อยู่ที่ไหนก็พออยู่ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้ค่อยเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ